ก่อนนะจับมึงดูตัวนี้มาคนเดียวเนาะ
ก็ยังสั่งเรื่อยๆทุกคนนะ คงไม่เลื่อนแล้วแหละปลาร้าวันจันทร์วันจันทร์ตกใจด่านมาวันจันทร์มาเว้ยไม่ได้ใจซื้อกับด่านอันนี้เนาะกูตกใจเลยเว้ย
ก็อยากสดน้ำอยู่แต่ว่ามันร้อนโพด
วันนี้เขาจะเล่า
แล้วเฮ้ยปลากระซุกแล้วบ่แม่
เคลียร์ถ้วยแล้วก็ตักน้ำมาเทมาทิ้งไว้ในนี้
วันนี้เขาจะเล่าเรื่องอะไรให้ฟังวันเนี้ย เรื่องระทึกขวัญมาก
ยัง
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดี
เออ เนี่ยเทเทเทออกไปให้หมด
วิ่งบนถนนดีๆนี่แหละ
มันยังไม่ได้สุกเลยอ่ะ
ไฟมันแดงไง ไฟมันแดง จะเบรกจะจอด จะเบรกจะจอด ไม่ไปจอดตรงไหน
เออ
กลางสี่แยกเลยจอดกลางสี่แยก
เฮ้ย เออครับ
ถ้ามีรถเขาแบบว่าเขียวปั๊บเข้ามาเนี่ยเรียบร้อยเลยนะ
เออ
อืมเขาไม่ได้ไปกินหมูกระทะแล้วค่อยนะ
โอ้มัน
เออ แล้วขากลับอีก
มันเขียวแห้งกว่าเนาะ
ขากลับ ตามหลังรถเก๋ง ขากลับตามหลังรถเก๋งขี่จิ้วจิ้วจิ้วมา
ยังยังอีกครั้งนึง
รถเก๋งคันนั้นเลี้ยว จอดเบรกเบรกเบรก
เอาไหมมัน
หลายครั้งไม่เลี้ยว
มัน
อยู่ๆจอดปุ๊บเลี้ยวปั๊บโอ
เออ้
จอดก่อนค่อยเลี้ยว
อืมเบรกกระทันหันเนาะ
โอ้โห เบรกหัวทิ่มอ่ะ
อืม
ท่อวิ่งมาอยู่ข้างหน้าหมดเลยท่อน่ะ
เมื่อกี้เติมแก๊สมันบัวนี่
คิดดูอ๋อคือจะเลี้ยวมันต้องเปิดไฟเลี้ยวล่วงหน้าหน่อยอะนะ
ครับสวัสดีครับ เมลตีใช่ไหมครับ
เบรกกระทันหันไง
แต่อันนี้ จอดแล้ว
มันเบรกจุ๊บ
เปิด
แล้วรถหยุดปุ๊บ
ผมสอบถาม
แล้วเราไป
มันก็เปิดไฟเลี้ยว
นิดนึงว่าวันที่สิบธันวาเนี่ย
จี้ตูดมาอยู่ เกือบแล้วเกือบแล้ว
มีคนจองบ้างหรือยังครับ ครับ
มาลงสักสองลูก
สี่ห้องครับอ่าเตียงเดี่ยวหรือเตียงคู่ครับ
ที่ไหนก็ได้ เดี๋ยวก็ได้คู่ก็ได้
เดี่ยวก็ได้คู่ก็ได้ครับเอา
ขอเป็นสี่ห้อง
เอาไปสี่ห้อง
มันหมูแล้วค่ะ
เตียงเดี่ยวห้าร้อย
อืมเดียวก็ได้
เตียงเดี่ยวห้าร้อยห้าสิบเตียงคู่หกร้อยห้าสิบ
เตียงคู่คือเตียงคู่นอนได้สองคนเหรอ
นอนนอนเตียงแยกกันอ่ะ
แยกเตียง
ก็เตียงมีสองอันไหม
อืม
อืม
อ๋อเอาเตียงเดียวก็ได้ค่ะเตียงเดียวไม่มีห้อง
สี่มีสี่ห้องไหม
แต่ว่าลองคอนโทรโทรถามมันก่อนมัน
นางว่างหมดเลยเนาะ
อืม
ครับครับ
โอเคค่ะเอาสี่ห้อง
ได้ได้ add ไลน์ผมมาหน่อยก็ได้ไลน์ผมไม่รู้ไปไหน หาไลน์ไม่เจอเมื่อกี้นั่งหามาพักแล้ว
แล้วปลาก็จะสุกแล้วสิ
วันที่สิบนะคะวันที่สิบ
เดี๋ยวนะคะ add ไลน์ไม่สะดวกค่ะคุณลูกค้าสะดวกทักเข้าไปในเพจได้ไหม
อ๋อเออครับ ผมก็อยู่ที่ผมเอาเบอร์มาจากเพจนี่แหละ
อ๋อ ถ้างั้นคุณลูกค้าทักเข้าไปในเพจได้เลยนะคะ
ครับครับครับ
ค่ะ เดี๋ยวแอดมินเขาจะตอบ
ใช่ไหมพี่เมลตีป่ะ
จะขอไลน์ไป
แต่ส่วนใหญ่เขาจะให้จองในเพจ
จะขอไลน์ไปคุยสักหน่อยก็ไม่ได้เนาะของจริง
เมื่อก่อนก็ให้เราอยู่ปกตินะเราไม่จองเลยไม่จอง
ไม่คุยส่วนตัวเนาะ
เออ
เออ
รู้นี่
ไม่ให้
เจ้าของนี่ ได้ยังไง มันจะเข้ารีสอร์ทเขาที่จะทำอะไร
เจ้ามือจะหลอกที่ก่อน
ไลฟ์สดนะไลฟ์สดนะเมื่อนะ
น้ำเหนียวมาปลา ปลา
ว่าเมียไม่มาก็อย่างนี้นี่
อืม ลวก
มันจะกินมันจะกินมันคิดจองห้องอยู่ วันที่สิบธันวา
เจียวหมดเลยนะเฮ้ยนี่เห็นไหม
จองห้องก็ต้องจ่ายเขานะ จะไปจ่ายให้พรุ่งนี้
ปัจจุบันมนโอมเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ดูแบตให้หน่อย
ทะเลไหน
ในเครื่องนี้
คิดว่าขับรถในรถเบาเบาไหม
โอ้ยังอยู่อยู่
ไปธุระทุกคนไปรับธุระไป
แปดสิบสามเลย
โอเค
ธุระ
เมากาวผมคิดว่า
ไปรับแอนก่อนไปรับแอนก่อน เป็นทางตลอดเลย
บ่ได้เอาผักลงเลยเนาะ
คุณสาลี
ไม่ได้กินผัก
แก้วชัยนะสวัสดีค่ะ
วันนี้ วันนี้ติดติดท่อได้กี่อันแล้วเนี่ย
โอ้วันนี้ได้เยอะ
ได้เยอะเหรอ
โอ้ยวันนี้สวติดหมดได้ทุกคนเลย
จะเสร็จแล้วมั้ง
อ๋อได้เกือบหมดเหลือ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 ไม่เยอะใช่ไหมเหลือ
ทุกคนไปงานหมดแล้ว
ยกเว้นยาชิ
เยอะไหมเหลือกี่อัน
อ่ะ
เหลือกี่อันที่เราประกอบไว้อะ
เออเยอะเหมือนกัน
ที่เรา
คนเยอะ
ไม่ได้นับแต่ก็
น่าจะเกิน
เมาทุกคน
น่าจะเกินสามสิบห้าสี่สิบนะ
ไม่ต้องว่ามุ้
อ๋ออ๋อ
เออ
ยไว้เมา
เหลือ
เพราะ
บ่เมาเมา
แค่สิบกว่าเอง
เพราะว่าสวเพิ่งจะมากล้าติดตอนหลังนี่เอง
อ๋อ
เราไม่กล้าติดบังคับ
ค่อยๆเรียงไปมันได้พี่เดีย
นี่บังคับให้ติดไม่ยอมติดติดเองก็เพลินเลยเนี่ย
ทุกเจ้าต้องเอาพัดลมไปจอ
เราต้อง
แล้วมาอยู่เหนือลม
เออ เออ ใช่ใช่ต้องมีพัดลมไปจอเนาะ
ได้
แมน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 
แล้วอยู่เหนือลมแล้วก็
มีความมืดว่า
เวลาสำคัญคือเวลาที่เราดันดันดันแท่งไอ้ปูนอ่ะ ให้มันสนิทน่ะสำคัญมาก
ลมพัดกินออก
มันจะแน่น
นี่แม่นยาที่เปิด เปิดแล้วก็ยังไปดมอยู่ด้วยนี่
จำปีเรื่องไพศาล
เปิดป๋องป๋องกาวก็ยังไปดมอยู่ด้วยนี่อู้
สวัสดีค่ะคุณอาชี คุณเปิ้ลสตอรี่ คุณสมหมาย
จะเบื้องตาเขาเลยยังเยื่อมอยู่นี่
มันเน่าเลยล่ะ
คุณนิตยา อิ่มแล้วบานกินน้ำไปเลยอิ่มขังมั่งเลยเย็นจะจ่อยเลย
เจ้ายังบ่ได้ไปไสเขายังขับรถ
อืม กินน้ำไปเลยอิ่มเลย
นอนไปโค้งไปนอนนั่นตัว
กินหมูกระทะแล้วก็ หมูกระทะ <coughs> ป้าเลี้ยงสวแพ็คปลาร้าช่วยนะคะ แล้วก็พี่ยูโรเลี้ยงกุ้ง กุ้งอ้วนเหมือนพี่ยูโร
กุ้งตัวใหญ่
ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่เหมือนพี่ยูโร แต่ตัวสวย ใหญ่แต่สวย
อร่อยด้วยนะ
มีแปดสิบสาม
ตัวอ้วน
ใหญ่สวยอร่อย แล้วไม่เรียกอ้วนดีกว่า
แซ่บ
ใหญ่สวยอร่อยแซ่บกุ้งอะไร
กุ้งกุ้งฝอยนะนี่
คุณสุวรรณาสาย
ฮะ
ขนาดกุ้งฝอยนะนี่
ดำสวัสดีค่ะ
มัน
ทุกคนติดด่าน
มันถูก
กุ้งฝอยนะนี่
ค่ะขอบคุณนะคะ
สุกแล้วมันสุก
มันไม่ใช่
คุณจตุ
เขาต้ม
กุ้งเต้นแล้วมัน
พร
สุกมาแล้ว
ใหญ่อร่อย
ใส่แป๊บเดียว
สวัสดีค่ะ
แซ่บ
แค่ให้ร้อนเฉย
คุณจำนง สวัสดีค่ะ คุณจำนง
ๆ
ใหญ่
บอกว่า
ฟองไม่ได้
สวยอร่อยแซ่บประสันวะ
สวัสดีค่ะคุณ
มา
สุว
อยากกิน
ครบ
รรณาพี่จตุพรสวัสดีค่ะ
ได้ไข่นกกระทา
คุณสุวรรณาก็สวัสดีค่ะ
บอกพี่จุสวงหนึ่งประมาณ
ก็เห็นเขากินในคลิปหนู
ยาที่กุ้งเขาจะ
แอดแอมสวัสดี
ต้องเฮา
กุ้งเขา
ค่ะ
ก็
จะตีปะ
เฮานะ
หาอิ่มแล้วอิ่มแล้วกินน้ำอิ่มแล้ว คุณธิดารัตน์นะสวัสดีทักทาย
สวัสดีครับ
จะหมด
รอบค่ำในช่องไทยก็โอมนะ
เราอิ่มแล้ว
แม่เอบอก
อืมต้มมาแล้ว
โอ้กินอิ่มแล้วค่ะ
สวัสดีครับ
คุณสมคิดสวัสดีค่ะ
สองพันสองร้อยท่าน
อืม มันไม่สุกเลย
สองพันเลย
อ๋อเล่นวีก็เก่งที่ทีไม่มือตกน้ำนะบอก
ปลากินหมาไอ้ยกินปลาดิบ
มันไม่สุกมันไม่สุก
ใครกินสมิงอิ่มแล้วหมูกระทะเขาจะว่าเขาไปกินข้างนอกเอาบ่คุ้มดอก
มันต้องปรุงหมดมันคือสูตรปลา
มันจะสุกแต่บออะไรมันแข็งๆอยู่เนาะ
อืมพี่เปิ้ลกุ้งอ้วน กุ้งอ้วนสวยด้วย กุ้งอ้วนสวย ใหญ่อร่อย
สวัสดีนะครับ สวัสดี
สวัสดีค่ะคุณป้ายุ่ม
เอา
สวัสดีค่ะ
คุณทาน ทัน
คุณ
ป้ายุ่มหรือ
วรัตน์นะคะ
มนุชาศรีว
ป้าหยุม
สวัสดีค่ะ
ราสวัสดีนะครับ คุณอาลีศรี
ป้าหยุม
อ่า
พรคุณยงทองสุขนะครับ
กินหมูกระทะไม่ชวนว่าท่านว่าเอาสร้างว่าแต่มาเด้อมาเด้อ
โอ๊ย ค่อยก็ลืมลงหลายเนอะชั่วโมงกว่าแล้วมั้งเนี่ย
มามา
อ่า มาเด้อมาเด้อ
มาเด้อที่กินหมูกระทะน้ำเดียว
ขออภัยนะฮะหนึ่งชั่วโมงกว่าแล้วลืมลงเวลา
ชั่วโมงเลยเหรอพี่เหรอ
กินหมูกระทะน้ำเดียวว่าท่านว่า
เออหนึ่งชั่วโมงกว่าแล้ว
มาเด้
นี่เด็กินหมูกระทะน้ำเดียวนี่
อมากินกระทะน้ำเดียวเด้อพี่น้องเลย
น้ำเดียวนี่ล่ะนี่น้ำเดียวนี่
ว่าแบบปลายังไม่กินเลยเนาะ
กระโดดเข้ามา
มาเบิง มาเบิงมาเบิงแล้วกินกระทะน้ำเดียว
อืม
น้ำกันน้ำกัน ด้วยกันด้วยกัน น้ำมันต์ไม่ออกมาเลยคะยาชิ เอาข้าวไปดักรอก่อนแล้วค่ะทุกคน
ตัดกำลัง
แต่กำลังไปแล้วยาชิเอาข้าวไปให้แล้วก็อิ่มเลย
กินกุ้งอยู่
ใหญ่ชิพลาดแล้ว
เขากินกุ้งอยู่เขากุ้งให้ไปแค่เอากุ้งเข้าไปให้แล้ว
อ๋อ เอาไปให้อยู่ใช่ไหม
ไม่ชวนขอให้เจ้าหัวล้าน ไม่สารวัน
หมดต้นคือกัน
ข่อยหัวล้านเจ้าก็หัวเถิกแล้วข่อยว่าเนี่ยนะ
ถึงไม่ชวนหัวกะลานอยู่แล้ว
ส่วนส่วนส่วนตลาดที่เรา
ข่อยหัวล้านข่อยยังเป็นคนเปิดเผยเนี่ยเนี่ยจะเบิ่งเนี่ย
จะให้เสือนะ
ข่อยหัวล้านข่อยเป็นคนเปิดเผยเท่าใด
เอาไว้นะนันเดถาดหมูมันน่ะ
ไม่ชวนขอให้เจ้าหัวล้านนะ
เอาไว้ทำอะไรรู้ไหม
ขนาดส่วนยังหัวล้านอยู่จักสิว่าจังไดล่ะมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
โป๊ะ โป๊ะ
ไม่ใช่เอาไว้ป่นเหรอ
เหรอแล้ว
เออแม่น
ป่นก็
แต่ย่า
ความ
แซ่บ
ฮะยังไว้ปน
อ่ะกูไว้ปน
กุ้ง
โอ
กุ้ง้เอาไว้ป่นมือเนาะย่าป่น
ย
เอากุ้งไว้ปน
มือเนาะ แม่
บอสพี่ยูโร
แก้วกุ้ง
ทำได้หลายเมนูเลย
กุ้งเจ้าเนี่ยทั้งอ้วนทั้งใหญ่ทั้งแซ่บทั้งสวยกินไม่หมด
อืม
เก็บไว้ปนเหมือนกันวะ
เอาไว้ป่น
ไปป่นมือแล้วมืออื่นที่ห้าตัวนี่พ่ออิ่ม
พี่น้องเอ้ยคิดเบิ่ง
นั่น
เบื่อกุ้งก็ค่อยแคลเซียมมันเยอะนะย่าที่จะป่นใส่กับเนื้อกุ้งนี่แหละให้ทุกค่อยกินน่ะแคลเซียมมันไหล
บอก
นี่รถก็หลายวะเราเนี่ยวะมันมันหม่องจอดรถนั่งไง
เออ
ลานจอดรถ
คุณเบกกี้บอกว่าร้านเงินร้านคำเด้อว่าสั่นแม่นบอกคุณเบกกี้ว่าแม่นร้านเรื่องร้าน
อร่อยนะ
กินมะพร้าว
แม่นร้านมิตรเรื่อง
เอาไหน เอาจะเอาให้
อ่า
แซ่บ
เอานี้ขอบคุณพี่ยูโรนะคะ อิ่มท้องเลย
เอาเปล่าแตงโม
อืมบ่ได้นินทาได้อพี่ยูโรใครว่าตรงๆเลย
ฮะ มันไม่มีมีด
นี่ไงมี
ไหน
เอ่อพี่ยูโรเลี้ยงเราเนี่ย เราไม่ได้นินทานะ เราไม่ได้นินทา เราพูดตรงๆเลยจริง ๆ ความจริงเป็นอย่างนั้น เออ
อ๋อ
ใหญ่สวย
รวย
รวยแซ่บใหญ่สวยรวยแซ่บคือมันมันมีปนกันไง เออ ติพร้อมส้มพร้อม เราติ เพื่อเราอยากติ แต่เราชมเพื่อกันไม่ให้พี่ยูโรมาด่าเรา อืม เราก็เลยเสมอกัน
เป็นอะไรเสือ
อืม
ไม่รู้ หนูรอเลย
บ่ได้ยินท่าแต่เว้าพื้นว่าซั่นว่า
สู้ซ่าสู้ซ่า
อะไรนะแม่
ฮะแล้วข่อยว่าเราหัวเราว่าข่อยหัวล้านข่อยว่าเราหัวเถิกเราไปเลยพุ่นน่ะเพิ่นอายเด้เนาะ
ย่าสุกแล้วปลาน่ะ
ข่อยถือเข้าว่าหัวเถิกหัวเถิกข่อยยังบ่อายเลยข่อยแฮงมักเพราะว่าอะไร เดี๋ยวข่อยสิบอกเหตุผลไปยังเข้าว่าไปยังเขาเอิ้นข่อยหัวเถิกหัวเถิกข่อยคือซื่อๆอยู่
ฮะ วาย ที่ประจองผู้อันเลยนี่
หมู่ข่อยเอิ้นตั้งแต่สมัยข่อยเฮ็ดงานโรงงาน
ลงมาจะเทให้หมด
เออหมู่ข่อยน่ะเอิ้นข่อยอีเถิกอีเถิก ข่อยก็เลยบ่ได้สนใจอีหยังผู้ใดว่านะ
อ่ะคืนให้
อยู่ใกล้กันนี่ที่อยู่วัดที่วา
ไม่เอาอะ ไม่
เปิดขนม
อะไร
แก่แล้วไป
หาที่เปิด
นะที่แกะ
เปิดไงพี่หมิวมันเปิดไงพี่หมิวฝีมือไม่เหรอ
แกะสกอตเทปก่อน
มันมีสกอตเทปอยู่ คนแก่ตาไม่เห็นน่าไปใส่ๆน่ะ
ไม่สกอตเทปสีแดงอันใหญ่เบิ้ม
สกอตเทปน่ะ
อ๋อสีแดงเหรอแล้วก็เอาสีใส่
เนี่ยอย่างนี้แหละเขาถึงว่าน่ะ
ไม่ได้แก่นะ
ก็แก่ฝั่งโน้นสิคะผัดที่เขาแก่แล้วนะคะ
เขาบอกว่าแก่ฝั่งแดง
อืม
เออ
แดง
แล้วก็แกะออก
อ่ะ
โอ้ยเฮียซะหน่อยไปเนาะ
นี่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 
มาแม่
หยิบอันเดียวพอ
โอ้ยอันนี้ก็พอ
ทำไมค่อยกินด้วยเท่านี้เดียวก็พอ
ฮะเหลือไว้อันเดียวก็พอแกบอก
อันเดียวก็พอหยิบเอาเลยหยิบเอาไม่ต้อง
ไม่ถึงอะมันไม่ถึงเนี่ย
เหลือไว้อันเดียวก็พอแกบอก
เราจะอ้วนกัน เราจะอ้วนไปด้วยกัน
ใครรู้ว่ายายได้อิ่มเลย
พอ
คนนั่งหลังเสื้อดำเนี่ย
เพิ่น
พอแล้ว
เพิ่นซื้อขนมมามันจะเพิ่มความอ้วนนั่นน่ะ
อะไร
ปุ๊เอาไหมปุ๊
อร่อยนะ
เดี๋ยว
ดูที่เขาหนีหมดป่าแล้วนี่
กิ่งขาวไม่กิ่งหวาน
ปุ๊สู้สู้ปุ๊เป็นกำลังใจให้ลดหุ่น
นี่ไงอยู่กับเสด็จพี่คนสุดท้าย
มันจะลดได้ไงดูจานกุ้งนี่น่ะ จานกุ้งก็ปวดสวดจานอยู่หมูกระทะกับเต็มหม้ออยู่พุ่นน่ะ
อีหยังอันนี้จะมาถ่ายคลิปเอาเพื่ออีหยังอันนี้ โอ
ตามหลังไอ้ปุ๊
้ย เขาเบิ่งไล่ไปแล้วยายเอ้ย เขาเจ้าเบิ่งไล่ไปแล้ว
เขาได้
เจ้ายังอยู่มาถ่ายคลิปอยู่
ท้ายไว้
วันนั้นเขาได้คลิปปังสามพัน
คลิปกระเบื้อง อืม
เขาเจ้าเศร้าเขาเจ้าบ่เบิ่งแล้วล่ะคลิปเลยนะเดี๋ยวเบิ่งไล่แล้ว
วันนั้น วันนั้นเขาได้คลิปปังสามพันไงกินข้าวอะ
อื
ป้าแตนงานพลุนานาชาติที่พัทยาจัดปกติ
ม
หมูอยู่นี่
ค่ะ
มาเอาแม่
28 29พฤศจิกายน 68
มาเอาแม่
อ๋อ
เอาน้ำมาเติม
งานพลุที่พัทยาก็จัดปกติ
เราก็ต้องดูรอดูเขาก่อน
ช่วยเอาหมูตรงนี้หน่อย
เราดูก่อนดูสถานการณ์ไปก่อน
ค่ะ ดูสถานการณ์ไปก่อน
เรายังไม่ได้บอก cancel เขา
อืม
อ๋อนี่บอก cancel ใช่ไหม
ยังยังยังเพราะเราต้องดูหอบังคับการบินดูอำเภอด้วยดูหลาย
พ่อมืดอิ่มแล้วบอกประสาทว่า
ๆ อย่าง
พอใกล้ๆงานเราเราไปถามเขาทางอำเภอ ลองถาม
เราต้องขออนุญาตอำเภอ
มืด
อำเภอ
ก่อน
พี่ยูโรถามเท่า
ฮะ
ยัง
พ่อมืดอิ่มแล้วบอกว่าสันว่า
โอ้ยิ้มแล้วครับเมาเก่าผม
พ่อไม่ไม่ใช่ พ่อมืดไม่ได้มากินด้วยค่ะ มีแต่ไอ้มืดมากิน พ่อไอ้มืดไม่ได้มากินค่ะพี่ยูโร พ่อมืดอยู่พิษณุโลก
ผมเมาเก่าครับรถมันนี่เอ้ยรถเบาดีฮะ
น้องมืดน้องมืด
จริงเหรอ
เจ้ายะสุ
ดูตาผมนี่
โดนนะ
เจ้ายะสุกำควมไหล
เนี่ย
ผู้ใหญ่ใจดี
ยากำผัวน้องมืดน้องมืด
ผมไปถึงแม่โครมนอนเนี่ย
ผู้ใหญ่ใจดีจัง
เสือถ้วยมาตัก
ไม่ได้เข้าไปกับป้าป้าเข้าคนเดียว
เฮ้ยเจ้านี่มีแอบแฟนตลอดเลยเจ้านี่
ป้าเข้าไปแอน
เหรอ
เอาไหมนี่
เล็กๆน้อยๆกันจะจะกันจักหน่อยหนึงเนาะน้อง
ใครจะเอา
นะเอามาช่วย
มืด
ถ้วยมาเอา
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยววันที่เจ็ดก็มาแล้ว
ตายว่าขอสิบรู้ท่านเจ้าเด้อ
พ่อไปยินเหรอ
เอาถ้วยเอาถ้วยไม่ดำมา
เดี๋ยววันที่เจ็ดเดือนหน้าก็มาแล้ว
ฮะ
เดี๋ยววันที่เจ็ดเดือนหน้าก็มาแล้ว
เอาถ้วยไม่ดำ
ตัวนี้นี่นี่ตัวนี้ขยะละ
วันนี้เจะได้นายกันมาแล้ว
อืม
โอ้ยเลือกถ้วย ถ้วยไหว้เจ้า เก็บเอาเถอะ
อ๋อ ไอ้มืด อ๋อ
อะไรเหรอ
ถูกต้องค่ะ ไอ้มืดมันกินแล้ว อืม
เดี๋ยวเขาจะมาคนมาอย่างอยู่
อืมป้าจุ้ยสวัสดีค่ะ อืม
อ่ะเออ
เห็นภาพอย่างนี้แล้วคิดถึงลุงเนาะว่าท่านว่า
เอาไม่ได้ ไม่ได้กินเยอะ
จ้า
โอ้ยกินเยอะกว่าหมูค่ะ ดูสิ ดูดีดีดี
ๆจะได้อ้วนๆบ้าง เออ
ป้าไม่รู้อะไร เอาง่ายๆเลยพี่ยูโร
กินเยอะกว่าหมูเลยขอบคุณเด้อ
เมื่อกี้เนี่ย เมื่อกี้มืดบอกว่าวันที่เจ็ดพี่มาใช่ไหม ทุกคนไม่มีใครรู้ แต่มืดรู้
เออ เออ
แค่นี้ป้าก็รู้แล้ว แต่ป้าทำทำแบบ โอ้เบี่ยงเบนไปไงกลัว FC เข้าใจผิด ก็เบี่ยงเบนไป แต่ก็ไม่รู้ว่าพี่ยูโรชอบกับเนี่ยมาเปิดเผยไง จะพูดจะเปิดเผยใช่ไหมเขาอุตส่าห์หลีกเลี่ยงให้ก็ยังจะมาเปิดเผยกันต่อหน้าไลฟ์สดขอโทษแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวยืนยันก่อนจะมาวันที่เจ็ดจริงหรือเปล่า ถ้าได้มาวันที่เจ็ดจริงก็แสดงว่าพวกเจ้ารู้กันแล้ว ค่อยไม่รู้
ข่อยลูกเนี่ยแล้วยังไม่ได้ไปอยู่
หนักเข้าไปอีก
ลูกเลยยังไม่ได้ไป
หนักเข้าไปอีก
หนักเข้าไปอีก
ยังไม่บินกลับไปบุนะ
รู้ตั้งแต่พี่โรยังไม่จับพอโถโอ
เออ
ลูกแต่เฮ็ดเงิน้ให้เรา
ย จะเกิดจะปวดโพดอกกับปิดแน่อยู่สู่นั่นไร
ไปแล้วบ้าลูก
เอ้าก็ไปเฮ็ดโลกจอดรถให้เพิ่นมันบอก
เพิ่งมาค่ะน้ำมนต์ไม่กินเหรอคะถามว่าน้ำมนต์ย่าเชียวข้าวไปให้กินก่อนแล้วอิ่มข้าวแล้วค่ะเขากำลังเขากำลังอนามัยอยู่เขากำลังสุขภาพอนามัยของเขาอยู่
กินถามแล้วมัน
ไดเอท
อืมเขาเขาแบบ อืม กินกุ้งอยู่
กินกุ้งกุ้งเข้าไปให้แล้ว เดี๋ยวอันนี้ อันนี้ไม่ได้ใช้นี่ไปนอนป้านี่อันนี้ไป
อืม อืม
เขาไม่กินหมู
ตอนนี้เริ่มแต่งสมกันแล้วล่ะ
เสือไปไหนวะสันวะอ๋อป้าบังเสือมิด ไม่น่าเชื่อไรนี้ ป้าบังเสือมิด ปกติทุกคนจะบังป้ามิดหมดนี่ไงเสืออยู่
อืม
ย่าแล้วบ่
นี่ เห็นตัวเล็กๆอย่าแล้วอย่าแล้วเขายาแต่หึงแล้วยายกินกุ้งแต่หึงแล้ว
ย่าแล้วบ่
เอามากินหัวมันเหรอลูก
ปกติน้อง เวลาเอาว่าไม่มีถุงบ่
อืมส่วนอร่อย
ไม่มีถุง
อันนี้ของป้า
พรุ่งนี้ไปลอยกระทงที่ไหนคะทุกคนเมื่อลอยกระทง
กระทงผมไปบ้านล้างให้ผมยัง
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
กระทงผมอ่ะ